สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวิภา ชาติศิรินะคะ จะมาแนะนำสื่อที่มีชื่อว่าเส้นจำนวนชวนสนุกค่ะ ซึ่งจะมีเป็นตัวเดินนะคะ แล้วก็กระดานโจทย์ค่ะ ซึ่งตัวเดินของเรานะคะจะมีเป็นสองตัวด้วยกันโดยด้านหนึ่งนะคะจะเป็นสีแดง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นสีเขียว ตัวสีแดงนี้นะคะ เราจะนำวางตรงตำแหน่งที่เป็นตัวตั้งค่ะ อย่างโจทย์ข้อนี้นะคะหนึ่งร้อยสามลบเก้านะคะ เราก็จะวางไว้ที่ตำแหน่งหนึ่งร้อยสามค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนนะคะก็จะนับลบออกไปเก้าก็จะนับถอยหลังนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ เมื่อสิ้นสุดที่ตำแหน่งใดจะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ มาวางไว้ทางด้านตัวเลขนั้นนะคะ เมื่อกลุ่มใดทำเสร็จแล้วนะคะ จะให้ยกมือขึ้นและครูนะคะจะทำการเดินไปตรวจและให้คะแนนและรับโจทย์ในข้อต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ